梦断不成归，几分桥。
ไหนใครรอคลิปไปเที่ยวเมืองจีนบ้าง บอกเลยว่าเนี่ยเป็นการไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก แล้วก็นั่งเครื่องครั้งแรกด้วยค่ะทุกคน เราเลือกไปเที่ยวกับทัวร์ค่ะ เพราะว่าเรื่องภาษาก็คือไม่ได้เรื่องเลย ไปกับทัวร์ก็คือสบายใจหายห่วงทุกอย่างค่ะ เนี่ยจะเป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรกของเราเลยนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมาก ไหนๆก็นั่งเครื่องบินตั้ง 6 ชั่วโมงทุกคนอ่ะก็ลองสั่งข้าวของเขามาลองกินบ้าง กับข้าวบนเครื่องบินก็คือแพงอยู่แล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าหิวมากก็เลยทำใจสั่งถ้วยนี้ตกถ้วยละ 160 บาทค่ะทุกคน เราสั่งเป็นกะเพราหนึ่งแล้วก็บะหมี่ไก่มาหนึ่งค่ะรสชาติก็อร่อยดี หลังจากนั่งเครื่องบินมา 6 ชั่วโมงเราก็ถึงประเทศจีนสักที เมืองที่เรามาคือเมืองปักกิ่งค่ะทุกคนเราจะมานอนที่นี่ทั้งหมด 3 คืน ดูจากสภาพก็รู้เลยว่าเดินทางมาเหนื่อยมากค่ะทุกคน ตอนนี้ที่ประเทศจีนเป็นเวลาตี 2นะคะ ทุกคนเราได้นอนอีกประมาณแค่ 3 ชั่วโมงแล้วก็จะต้องตื่นไปเที่ยวแล้ว ห้องที่ทัวร์เขาจัดให้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนนอนห้องละประมาณ 2 คนค่ะ เราก็เลือกนอนกับพี่สาวนะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอาหารของโรงแรมกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีพวกสลัดผลไม้ต่างๆ แล้วก็มีข้าวพงข้าวผัดต่างๆนะคะ แต่ว่าที่นี่จะมีกับเยอะมาก เลือกกินไปได้เลยค่ะว่าชอบอะไรก็ตักมาเลย
ตอนนี้ที่จีน 2 องศา ถือว่าเรามาช่วงที่ไม่ค่อยหนาวมาก
ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะไกด์เขาก็จะพาเราไปที่พระราชวังอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะทุกคน อันนี้เราเดินทางจากที่พักไปประมาณเกือบ1 ชั่วโมง ก็ลืมบอกไปว่าทัวร์ที่เรามานี่คือของทัวร์ Love Smile Tour นะคะ เรามากันทั้งหมด 5 วัน 3 คืนค่ะ ที่เราเลือกมากับทัวร์เนี่ยเป็นเพราะว่าเรามาครั้งแรกนะคะ ทุกคนยังไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศเลย คิดว่ามากับทัวร์เนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบไม่ต้องกังวลเรื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พงที่พักหรือว่าเรื่องภาษาเนี่ยก็คือหายห่วงเลย เพราะว่าทัวร์เขาจัดการให้ทุกอย่างเรานะคะ ทุกคนเราก็แค่เดินมาเที่ยวแบบชิลๆชิลจริงไหมไม่รู้แต่ว่าชุดวันนี้คือชิลมาก ตอนนี้ที่ประเทศจีนประมาณ 8 องศานะทุกคนขนาดแดดออกแบบนี้นะ แล้วเราที่ใส่เสื้อตัวเดียวแบบนี้คนจีนมองกันเต็มเลยค่ะ ว่าทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาว 8 องศาเนี่ยก็พอๆกับที่บ้านเราเลยก็เลยไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงๆแล้วเดี๋ยวทัวร์เขาจะพาเราไปกินข้าวกันค่ะ มื้อแรกวันนี้ทัวร์เขาก็จะพาเราไปกินซุกี้นั่นเองค่ะทุกคน เอาดีๆมากับจีนทั้งหมด 3 วันเนี่ยเขาพาไปกินโต๊ะจีนทั้งหมด 3 วันเลยทุกคน หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็ไปทัวร์พระราชวังอีกเหมือนเดิมค่ะเพราะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ดูนะ พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อไว้เรามาต่อ EP หน้าให้นะคะ ทุกคนบ๊ายบาย